ณ บ้านแห่งหนึ่ง มีเพื่อนสามคน ชื่อ ปีเตอร์ จอร์จ และทอม พวกเขากำลังจะไปเที่ยวต่างจังหวัด โดยมีไกด์นำเที่ยวกำลังจะพาพวกเขาไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
เมื่อไหร่ไกด์นำเที่ยวจะมานิ รอมานานแล้วนี่
ก็ก็ก็วัยรุ่นไปเที่ยวไปเที่ยววัยรุ่นไปเที่ยวโหลบ่าวบ่าวบ่าวไปเที่ยวไปเที่ยวบ่าว
พี่ ทำไมรถมันหยุดอะ น้ำมันหมดเหรอพี่ พี่ไม่ได้เติมเหรอ
โอ้โทษโทษโทษช่วงนี้น้ำมันแพงนี่พี่บ่าวลืมเติมน้ำมันแพงน้ำมันแพงเดินเท้ากันไปก่อนแล้วกันขอโทษขอโทษพี่บ่าวขอโทษ
นี่มันโรงแรมอะไรนิ ไม่มีพนักงานเลยเหรอ เราผ่านมาห้าห้องแล้ว เมื่อไหร่จะถึงห้องเราเนี่ย
แต่ว่าฟังแสบตามากอย่าไปมองตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย นี่โรงแรมอะไรเฮ้ย นั่นตัวอะไรน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบังได้ยินเสียงอะไรอ่ะไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่เออบังว่าแอบตู้ก่อนดีกว่าทุกคนแอบตู้แอบตู้บังไม่รับประกันความปลอดภัยเท่าไหร่แต่แอบตู้น่าจะปลอดภัยกว่านี้ แอบตู้ไอ้หนุ่มคนนั้นแอบตู้พ่อหนุ่ม
เฮ้ย ทอมตายแล้วนี่ มันโดนอะไรอ่ะ
โอ้แย่ละเสียชีวิตไปนี่เหลืออยู่สองสามคนละโอ้แย่ละแย่ละอ่าเดี๋ยวงั้นตามบังมาตามบังมา นี่นี่นี่มองหน้าบังเอ้าโอ้ย
เออ โรงแรมนี่มันอะไรกันเนี่ย เรารีบหนีกันดีกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่บังก็ว่างั้นเหมือนกันเราควรรีบหนี
เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้ทำไมบางครั้งมันก็ดังบางครั้งมันก็เบาอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้น่ะเหรอมันคืออ่าปรากฏการณ์ดอปเปอร์ครับคือเป็นการเปลี่ยนแปลงความถี่หรือความยาวของคลื่นเมื่อมีการเคลื่อนที่ระหว่างแหล่งกำเนิดคลื่นกับผู้สังเกตคลื่นต่างๆเช่นคลื่นเสียงคลื่นแสงและคลื่นน้ำสามารถเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ หลักการทำงานของมันก็คือเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกตคลื่นจะถูกบีบอัดทำให้ความถี่สูงขึ้นและมีโทนสูงขึ้น หรือจะ ถ้าเป็นแสงก็จะเปลี่ยนไปเป็นทางสีน้ำเงิน เมื่อแหล่งกำเนิดคลื่นออกจากผู้สังเกตคลื่นก็จะถูกยืดออกทำให้ความถี่ต่ำลงถ้าเป็นแสงก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีแดง
อ่าโอเคไปกันต่อเอ้าแล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดอ่ะเอ้า เอ้า ฉันจะต้องหนีออกจากที่นี่แล้ว เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย หนีดิรออะไร
ฝันร้ายเหรอ
ฮะ อ้าวนี่ฉันแก้ฝันไปเหรอเนี่ย